สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเสนอ เหรียญต่างๆไม่ว่าจะเหรียญพระพุทธเหรียญครูบาอาจารย์เงินตราต่างประเทศ ธนบัตรสแตมป์หรือของสะสมสิ่งอื่นที่มีราคาแพงนะครับซึ่งนำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้อัปเดตได้รับทราบข้อมูลข่าวสารในทุกๆวันนะครับซึ่ง ช่องเสน่ห์พระเหรียญนำเสนอเหรียญต่างๆรูปลักษณ์รูปทรงต่างๆ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับเหรียญแรกในวันนี้นะครับเป็นเหรียญ รูปลักษณ์สวยงามนะครับ หลวงพ่อชั้นนา หลวงพ่อชั้นนาสีสีโรนะครับ พระครูสมุทร กิจวิบูลย์นะครับ ถ้าเกิด อ่านผิดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ รูปลักษณ์สวยงามคมชัดนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นยันนะครับเป็นยัน เข้มขลังมากเลยครับยัน อลังการ วัดบางแคกลาง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับปี พุทธศักราช 2537 นะครับ เหรียญนี้สวยงามมากนะครับ มีความคมชัดเข้มขลังนะครับ รูปแบบรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป กรอบด้านข้างเหรียญนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญเซียนแปดเหลี่ยมนะครับ รูปทรงแปดเหลี่ยม มีอักษรจีนนะครับบนเหรียญ เป็นยันแปดเหลี่ยมนะครับ วันที่ 17 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2541 นะครับ อันนี้สังเกตว่า วันแล้วก็ปีพ.ศ.เป็นเลขอาราบิกนะครับอำเภอพนมสารคามนะครับ เหรียญนี้เป็นเลข ภาษาอังกฤษ เป็นเลขอาราบิกนะครับ เลขอาราบิก อักษรจีนยันแปดเหลี่ยม วันที่ 17 กับปีพ.ศ. 2541 เป็นเลขอาราบิกนะครับไม่เป็นเลขไทยเหมือนรูปแบบเหรียญอื่นๆ ขอบข้างเหรียญนะครับ ดูเหรียญต่อไปนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเหรียญรูปอาร์ม หลวงพ่อโสธรเหรียญรูปอาร์ม ลงยาสีแดงนะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับเหรียญนี้ ด้านหลังนะครับด้านหลัง เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ8 ริ้วนะครับ8 ริ้วฉะเชิงเทรานะครับ เหรียญรูปอาร์มหลวงพ่อโสธรลงยาสีแดงนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ หลวงพ่อโสธรสีแดงสด สวยงามนะครับ ก็ดูกันครบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญทั้งหมด3เหรียญรูปทรงรูปลักษณ์มีความสวยงามมีความเข้มขลังแตกต่างกันไปนะครับแต่ละเหรียญท่านใดสนใจก็